สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโบราณท่านว่า วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของดวงดาว และพลังงานจักรวาล ที่กำลังส่งผลโดยตรงกับชีวิตของพวกเรา โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ ที่หลายคนอาจรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และความรัก
สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกเรื่องดวงชะตา ว่าช่วงนี้ราศีไหนที่กำลังมีเกณฑ์ดวงดี มีโชคลาภและเรื่องราวที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตกันบ้าง หลายคนคงกำลังรอคอยว่า ราศีของตัวเองอยู่ในกลุ่มผู้โชคดีหรือไม่ บอกได้เลยครับว่า ช่วงเวลานี้มีราศีที่น่าสนใจเป็นพิเศษ และยังมีคำอธิบายว่าทำไม พวกเขาถึงได้แสงแห่งโชคส่องเข้ามา
ในช่วงนี้หลายราศีได้รับอิทธิพลจากการโคจรของดาวสำคัญ ทั้งดาวพฤหัส ดาวศุกร์และดาวเสาร์ส่งผลให้พลังงานด้านโชคลาภ การงาน และความมั่นคงทางการเงินมีการขยับตัวอย่างชัดเจน โดยเฉพาะราศีกุมและราศีสิงห์ถือว่าเป็นดาวเด่นที่สุดครับ
ชาวราศีกุมในช่วงนี้ต้องบอกว่าเฮงด้านการเงินและโชคลาภ ดาวพฤหัสทำมุมดี ส่งผลให้มีโอกาสรายได้ใหม่ ๆ เข้ามา เช่น รายได้เสริม งานพิเศษ หรือโชคจากการเสี่ยงดวง โอกาสเรื่องโชคลาภไม่คาดฝันมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ใครที่รอข่าวเรื่องเงินก้อนมีเกณฑ์สมหวัง การเจรจาทางการเงินสำเร็จง่าย ได้ผู้ใหญ่สนับสนุน เหตุผลที่กุมดวงดี พอดาวพฤหัสเป็นตัวเสริมเรื่องเงินและความมั่นคง และในช่วงนี้ทำมุมสอดคล้องกับเรือนการเงินโดยตรง จึงส่งผลให้ชาวกุมเด่นด้านโชคลาภมีเกณฑ์ร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว
ราศีสิงห์ช่วงนี้ถือว่ามาแรงในเรื่องการงานและความก้าวหน้า จะมีโอกาสใหม่ๆในงาน โปรเจกต์สำคัญ หรือการเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการยอมรับในความสามารถ ได้เครดิตจากผลงาน เพื่อนฝูงและเครือข่าย เป็นพลังหนุนนำพาโอกาสที่ดีเข้ามา เหตุผลที่สิงห์ดวงดี เพราะได้รับอิทธิพลจากดาวการงาน และดาวสังคมที่โคจรสัมพันธ์กันอย่างลงตัว ส่งผลให้ความสามารถโดดเด่นและถูกมองเห็น เป็นจังหวะเหมาะสำหรับการสร้างชื่อเสียง และความก้าวหน้าในสายงาน
ถึงแม้ราศีกุมและสิงห์จะเด่นที่สุด แต่ราศีอื่นก็ไม่ได้แย่นะครับ บางราศีจะได้โชคด้านความรัก บางราศีได้โอกาสเรื่องงานหรือการเรียน และบางราศีได้ความมั่นคงในครอบครัว
สรุปว่าในช่วงนี้ ราศีกุมและราศีสิงห์คือดาวเด่นเรื่องดวงดี กุมเด่นด้านการเงินและโชคลาภส่วนสิงห์เด่นด้านงานและการก้าวหน้า แต่สำหรับทุกคนแล้ว แม้ราศีจะมีผล แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำและการสร้างโอกาสให้ตัวเอง อย่าลืมครับ ดวงดาวอาจเป็นเพียงตัวช่วย แต่ความขยัน ความพยายาม และการมองโลกในแง่ดีต่างหากที่จะทำให้ชีวิตเราสำเร็จอย่างแท้จริง
และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับราศีกุมและราศีสิงห์ที่ทำไมถึงดวงดีมีเกณฑ์รุ่งพุ่งแรงในช่วงนี้ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้รับพลังบวกและกำลังใจดีๆ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโบราณท่านว่าของเรา และเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวความเชื่อ โหราศาสตร์ และเกร็ดน่าสนใจอีกมากมายในตอนต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ